สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับผมและสำหรับในวันนี้เรื่องราวที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะเป็นเรื่องราวที่ออกไปนอกโลกบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าเรื่องราวในอวกาศเนี่ยก็คือมีเยอะแยะมากมายให้ทำเลยครับแต่ถ้าเราจะทำเรื่องมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยน ufo เนี่ยผมว่ามันก็ทำไปเยอะแล้วแล้วก็แบบหลายๆคนก็อาจจะมีข้อมูลกันบ้างแล้วใช่ไหมแต่ผมบอกเลยว่ามันยังมีอยู่อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอวกาศที่ใช้คำว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและมีการถูกพูดถึงเยอะมากแต่ที่มันไม่แมสขนาดนั้นหรือมันไม่ได้เด่นขนาดนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มันยังไม่ถูกเฉลยออกมามันยังหาคำตอบไม่ได้หรือมันเป็นเรื่องที่มนุษย์อาจจะคิดไม่ถึงและดีไม่ดีผมพูดตรงๆนะอาจจะเป็นบั๊กของมนุษย์เราที่ไม่มีวันรู้คำตอบเรื่องเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเรื่องราวที่ว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของขอบจักรวาลและนอกขอบจักรวาลนั่นเองครับ โอ้ยมีใครเคยสงสัยไหมว่าแบบโลกของเรายังมีอวกาศอวกาศยังมีดวงดาวอีกมากมายในอวกาศยังมีกาแล็กซี่อีกเยอะแยะและนอกเหนือจากกาแล็กซี่ก็มีสิ่งที่ใหญ่กว่ากาแล็กซี่ไปอีกแล้วแบบตึ๊บๆจนไปสูงสุดก็คือจักรวาลแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่านอกจักรวาลมันมีอะไรบอกเลยว่าเป็นคำถามที่ แทบจะหาคำตอบไม่ได้เลยและผมคิดว่ามันเป็นบั๊กของมนุษย์แทบจะไม่มีวันหาคำตอบได้ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวของขอบจักรวาลมันมีจริงหรือไม่และถ้าเกิดขอบจักรวาลมีจริงแล้วนอกขอบจักรวาลมันมีอะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฝอยทฤษฎีต่างๆให้ฟังกันเลยนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเป็นคนแรกๆด้วยละกันนะครับ โลกคือดาวเคราะห์หนึ่งดวงในระบบสุริยะจักรวาลที่มีทั้งดาวเคราะห์แล้วก็ดวงดาวอีกหลายร้อยดวงอยู่ระบบสุริยะจักรวาลคือส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่มีทั้งระบบดาวดวงอื่นๆอีกมากมายที่มีดาวหลายพันหลายหมื่นดวงอยู่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า Local Galactic Group ที่จะมีอีกหลายๆกาแล็กซี่เนี่ยที่มีดวงดาวอีกหลายแสนหลายล้านดวงอยู่และใหญ่ไปกว่านั้นจะเป็น supercluster ที่มีทั้ง Local Galactic Group หลายจุดหลายแห่งที่ยิบย่อยเป็นทั้งกาแล็กซี่อีกหลายกาแล็กซี่รวมไปถึงดวงดาวอีกหลายสิบล้านหลายร้อยล้านดวงอยู่และที่ใหญ่ที่สุด Local Super Cluster อันนี้คือจะมีทั้ง Local Galactic Group ที่กระจัดกระจายอยู่ที่นับได้ทั้งกาแล็กซี่รวมถึงดวงดาวอีกกี่หลายล้านดวงกระจัดกระจายอยู่ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือการไล่สเกลระดับจักรวาลตั้งแต่โลกของเราไปจนถึงจักรวาลอันไกลโพ้นที่เป็นชุดข้อมูลในยุคปัจจุบันที่มนุษย์เรามีนั่นเองครับซึ่งโอ้โหแค่ฟังดูแล้วก็ ดูจะปวดหัวพอสมควรเลยเนาะและดีไม่ดีเนี่ยในอนาคตข้างหน้าหากมนุษย์เรามีข้อมูลเพิ่มเติมและรู้อะไรเกี่ยวกับจักรวาลมากขึ้นดีไม่ดีทุกอย่างที่เรารู้ทุกอย่างที่เราเห็นก็อาจจะไม่ได้มีแค่นี้และอาจจะใหญ่ขึ้นไปอีกจนทำให้ในปัจจุบันเนี่ยมันมีคำคำหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวกับจักรวาลเลยนั่นก็คือจักรวาลคือสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งที่เรียกว่าพี่เป็ดนั่นเอง อ่าทำไมต้องเป็นพี่เป็ดนั่นเหรอเพราะพี่เป็ดก็คืออนันต์นั่นเองครับผม จักรวาลคือสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขำๆนะครับคนดู <laughs> ซึ่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะรู้กันประมาณนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยอะไรที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ยังไม่แน่นอนและมันยังมีความเป็นไปได้อื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความคิดต่างเกิดขึ้นขึ้นมาแถมยิ่งเป็นเรื่องของอวกาศที่มนุษย์เราเนี่ยมีข้อมูลน้อยมากๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยทั้งตั้งทฤษฎีรวมไปถึงทั้งตั้งคำถามในหลายๆอย่างเข้าไปอีกโดยเฉพาะเรื่องราวเรื่องนึงที่ปัจจุบันเนี่ยมีการถกเถียงกันคอแทบแตกเลยนั่นก็คือเรื่องของจริงๆแล้วจักรวาลเนี่ยมันมีขอบหรือไม่แล้วถ้าจักรวาลมีขอบอะอะไรมันอยู่นอกจักรวาลล่ะ อ่า ถามว่าจักรวาลมีขอบไหมเหรอ พูดตรงๆนะผมก็ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันว่ามันมีหรือไม่มีแต่หัวข้อนี้เนี่ยมันคือหนึ่งในหัวข้อที่นักวิทยาศาสตร์แม่งเถียงกันไม่หยุดหย่อนในยุคปัจจุบันเลยเว้ยคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราต่างเข้าใจกันว่าจักรวาลเนี่ยเท่ากับพี่เป็ดหรือว่าอนันต์ที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งครับมองว่าอนันต์เนี่ยอาจจะไม่มีอยู่จริงครับเนื่องจากว่าตามหลักโดยทั่วไปแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีขีดจำกัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องชีวิตอายุไขมีเกิดก็ต้องมีดับตั้งแต่สิ่งมีชีวิตยันไปถึงจักรวาลตรงนี้นี่แหละมันเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามมากมายตั้งแต่เรื่องของอายุจักรวาลลามไปถึงเรื่องของขอบเขตจักรวาลและก็รวมไปถึงด้วยว่าแล้วถ้าบอกว่าจักรวาลมันมีอายุไขแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะใครเป็นคนทำให้มันเกิดกันล่ะบอกเลยว่าคำถามเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับพอมันมีการพูดถึงเรื่องของจักรวาลเนี่ยมันเลยมีการถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนู้นทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แบบเยอะแยะมากมายคำถามที่เกิดขึ้นมาเลยแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของที่ว่าจักรวาลเนี่ยมันมีขอบอยู่ด้วยหรือไม่ถ้าเปรียบเทียบจักรวาลให้เห็นภาพเนี่ยก็เปรียบเทียบง่ายๆว่าเหมือนกับการที่เราเทน้ำใส่แก้วและค่อยๆหย่อนอาหารปลาลงไปทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วก็จะเห็นว่าอาหารปลาแต่ละเม็ดเนี่ยในตอนแรกมันอาจจะลอยอยู่หลังจากนั้นสักพักมันก็จมลงจมลงแล้วก็มีการเคลื่อนที่อยู่ช้าๆตลอดเวลา ซึ่งไออาหารเม็ดตรงเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนดวงดาวต่างๆระบบต่างๆกาแล็กซี่ต่างๆในจักรวาลที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานั่นเองส่วนน้ำเนี่ยก็เปรียบเสมือนอวกาศอันไกลโพ้นที่มีแต่ความว่างเปล่าแต่มันก็ยังมีแบบอาหารปลาที่เป็นแบบดาวดวงนู่นดาวดวงนี้กาแล็กซี่อันนู่นกาแล็กซี่อันเนี้ยเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเว้ยแต่ทว่าพออาหารเม็ดที่เราเปรียบเทียบเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในอวกาศเนี่ยมันได้เคลื่อนที่ไปจนถึงจุดจุดหนึ่งเรากลับพบว่ามันจะมีจุดสิ้นสุดอยู่ครับซึ่งจุดสิ้นสุดที่เห็นได้ชัดในแก้วน้ำนี้ก็คือก้นแก้วตรงนี้เลยครับมันเลยทำให้เกิดคำถามตามมาว่าไอ้ก้นแก้วที่อาหารปลามันตกไปเนี่ยมันเปรียบเสมือนขอบเขตอย่างจำกัดที่ไม่สามารถไปต่อได้และถ้าเกิดนำแนวคิดนี้มาเปรียบเทียบกับสเกลจักรวาลดูนั่นก็หมายความว่าจักรวาลของเราอ่ะมันก็มีขอบเขตไม่ต่างอะไรกับแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในและมีอาหารปลาเม็ดอยู่ในนั้นหรือเปล่าและถ้านำแนวคิดนี้มาเปรียบเทียบในสเกลระดับจักรวาลดูนั่นก็หมายความว่าจักรวาลก็ต้องมีขอบเขตไม่ต่างอะไรกับแก้วน้ำนี้หรือเปล่าเออซึ่งผมเดาเลยนะว่าหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามต่อทันทีเลยว่าเฮ้ยเอาแล้วสรุปมันมีขอบเขตจักรวาลที่ว่านั้นจริงหรือเปล่าผมก็ตอบตรงๆเลยครับกูก็ไม่รู้ฮะเพราะข้อมูลแม่งน้อยมากๆคือมันมีแต่แนวคิดแล้วก็ทฤษฎีเท่านั้นแต่จะบอกว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วเอามาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยแล้วแล้วมึงจะทำทำเบื้อทำไมวะพี่เอฟใจเย็นวัยรุ่นเดี๋ยวเป็นไวรัลผมจะบอกว่าที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นั่นก็คือเรื่องราวของขอบเขตจักรวาลเนี่ยมันมีข้อมูลบางตัวที่น่าสนใจที่สามารถต่อยอดไปถึงคำถามต่างๆเกี่ยวกับขอบจักรวาลและนอกขอบจักรวาลได้เว้ยคืออย่างแรกเลยตามข้อมูลที่เรารู้ๆกันอยู่นะก็คือจักรวาลเนี่ยมันเกิดจากการบิ๊กแบงใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเป็น layer layer ตามที่ผมบอกไปตอนแรกซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ตั้งคำถามไปตั้งแต่บิ๊กแบงเลยว่าบิ๊กแบงมันเกิดขึ้นได้เองได้ไงอะคือคำถามนี้เนี่ยคนส่วนหนึ่งก็ต้องตอบว่าก็ธรรมชาติไงทีนี้ยาวเลยแล้ว ธรรมชาติคืออะไรครับธรรมชาติก็คือธรรมชาติไงตอบแบบนั้นไม่ได้ครับตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักฟิสิกส์แล้วเขาบอกว่ามีเหตุจึงเกิดเป็นผลเพราะฉะนั้นอะไรล่ะครับที่เป็นเหตุทำให้เกิดผลที่เราเรียกว่า Big Bang ขึ้นมาบอกไม่ได้นะไม่ใช่ว่าอะไรอะไรจะเสกขึ้นมาได้เหมือนเราเล่นเกมแล้ว จี เอ็ม แบบเสกขึ้นมาปิ้งแบบอย่างเงี้ยคือนึกภาพบอกว่ามันมันเป็นแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบได้ครับว่า Big Bang ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันต้องเกิดขึ้นจากอะไรบางอย่างแน่นอนซึ่งคำถามต่อมาเลยก็คืออะไรบางอย่างที่ว่ามันคืออะไรล่ะตรงเนี้ยผมขอตอบตามความรู้สึกของผมเองนะผมว่าสิ่งเนี้ยมนุษย์เราในอนาคตอ่ะอาจจะหาคำตอบได้แต่ก็ไม่รู้อีกกี่หมื่นกี่แสนปีหรือดีไม่ดีถ้าเรามองแบบฟุ้งฟุ้งเฟ้อเฟ้อไปนะดีไม่ดีผมมองว่าสิ่งที่เราคิดว่าไอ้สิ่งสิ่งนั้นที่มันทำให้เกิดบิ๊กแบงอ่ะผมเปรียบเทียบเขาว่ามันคือ จี เอ็ม แล้วกันผมว่า จี เอ็ม อ่ะบังคับให้เกิดจักรวาลผมว่า จี เอ็ม อ่ะได้สร้างบั๊กให้เราให้เราไม่รู้ว่าใครคือ จี เอ็ม หรือเราจะเรียก จี เอ็ม ว่าพระเจ้าก็ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะมีคนตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาแล้วพอมันมีคนตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย จี เอ็ม ที่ทำให้เกิด Big Bang เนี่ยคือใคร ต่อมามันจะมีคำถามต่อเลยก็คือถ้า จี เอ็ม เสกให้เกิด Big Bang บึ้มขึ้นมาแสดงว่าก่อนที่จะเกิด Big Bang มันจะต้องเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าจะบอกว่ามันเป็นความว่างเปล่าแล้วเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยน้องฟังอยู่ใช่เปล่าสมองไหลแล้วมั้ยเนี่ย คือเพื่อนๆผมพยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะเขาบอกว่าจักรวาลเกิดขึ้นจากบิ๊กแบงใช่ไหมทีเนี้ยมันมีคนตั้งคำถามว่าแล้วอะไรทำให้เกิดบิ๊กแบงและถ้าเกิดบอกว่ามันเกิดบิ๊กแบงเลยเกิดจักรวาลแล้วก่อนที่จะเกิดบิ๊กแบงตรงจุดเนี้ยมันเคยเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยคือสรุปง่ายๆที่คนน่ะเขาตั้งคำถามเลยเว้ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โหมันเกินกว่าที่มนุษย์เราจะหาคำตอบได้แต่บอกเลยว่าถ้าเราหาคำตอบได้เราจะรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้มาก่อนเลยซึ่งตรงเนี้ยก็มีหลายหลายคนคิดไปตามทฤษฎีเยอะแยะมากมายเลยนะบางคนก็บอกว่าหรือแท้จริงแล้วจักรวาลที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งหรือพื้นที่หนึ่งที่มันมีกาแล็กซี่มันมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ่ะจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือหลุมดำเว้ยเราอยู่ในหลุมดำเว้ยมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรืออาจจะมีจักรวาลอื่นๆที่มีสเกลใหญ่กว่าที่มนุษย์เราแบบยังไม่เคยพบเจอมาก่อนหรือเปล่าหรือ อาจจะมีจักรวาลอื่นนอกเหนือจักรวาลของเราที่มันแบบเชื่อมโยงกันอยู่ไกลๆหรือเปล่าโอ้โห คือไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครรู้เลยแล้วผมเชื่อเลยว่าดีไม่ดีอนาคตมนุษย์เราอะต่อให้จะผ่านไปกี่แสนปีกี่ล้านปีเราก็อาจจะไม่รู้คำตอบเรื่องนี้ก็ได้เหมือนแบบเราโดน จี เอ็ม ตั้งบั๊กอะให้เราแบบไม่รู้เรื่องนี้อะต่อให้เราจะหาคำตอบเราก็ไม่รู้อยู่ดีเว้ยแต่มันน่าสนใจไหมผมบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเลยนะยังไงการเกิดบิ๊กแบงมันอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาไม่ได้แน่นอนมันต้องมีอะไรบางอย่างทำให้มันเกิดซึ่งอะไรบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรและเราก็น่าจะหาคำตอบได้ยากหรือดีไม่ดีอาจจะหาคำตอบไม่ได้เลยด้วยแต่ผมจะบอกว่ามันจะมีอยู่หนึ่งทฤษฎีที่ผมไปเจอมาและเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนั่นก็คือแต่ก่อนที่จะมีจักรวาลหรืออวกาศที่เราแบบสงสัยกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนมันจะเป็นจุดเพียงแค่จุดเดียวที่เรียกว่าสภาวะห้วงไร้ตัวตนที่ทุกอย่างเนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วยิ่งกว่าแสงตามกฎของ The Special Theory of the Relativity และด้วยความเร็วระดับนี้เนี่ยมันเลยทำให้ไม่สามารถเกิดอะไรขึ้นได้เลยจะมีแต่ความมืดและความว่างเปล่าแต่ทว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะมันก็ได้เกิดอะไรบางอย่างทำให้การเคลื่อนที่ความเร็วเหนือกว่าแสงอ่ะช้าลงจนทำให้เกิดแปรสภาพกลายเป็นมวลจนเกิดเป็นการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่เรียกว่า Big Bang หลังจากนั้นตรงจุด Big Bang นั้นมันก็เลยขยายปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกลายมาเป็นจักรวาลเป็นกาแล็กซี่เป็นดวงดาวแบบทุกวันนี้นั่นเองซึ่งตรงนี้แหละครับทฤษฎีตรงนี้แหละที่ผมไปเจอมาเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนั่นก็แสดงว่าไอ้พื้นที่ที่เราเรียกว่าสภาวะห้วงไร้ตัวตนตรงนี้เนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่มันช้าลงมันเลยเกิดบิ๊กแบงซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนั่นก็แสดงว่าพื้นที่ทั้งหมดเราไม่รู้เลยว่ามันมีมากมายแค่ไหนมันอาจจะเป็นอนันต์ก็ได้หรือมันอาจจะมีขอบเขตก็ได้แต่ถ้าบอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันช้าลง แล้วมันเกิดเป็นบิ๊กแบงขึ้นมา นั่นก็แปลว่าในพื้นที่วงกลมเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันมีเพียงแค่จุดหนึ่งที่เกิดบิ๊กแบงแสดงว่ามันต้องมีขอบ มันต้องมีขอบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และไอ้นอกขอบนั้นน่ะมันก็คือสภาวะห้วงไร้ตัวตน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นั่นเลยครับ มันเลยทำให้ส่วนตัวผม ผมเชื่อว่าจักรวาลมีขอบ และมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดบิ๊กแบงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นพระเจ้า จะเป็น จี เอ็ม หรือจะเป็นอะไร ผมไม่ทราบ และผมก็คิดว่าเราอาจจะถูกตั้งบั๊กให้เราไม่สามารถรู้เรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ น่าสนใจเนาะผมผมผมรู้สึกว้าวมากเลยอ่ะ คือมันเป็นสิ่งที่เราอยากรู้แต่เราก็รู้ไม่ได้ ขนาดถั่วยังมีเปลือก แล้วทำไมจักรวาลจะไม่มีเปลือกล่ะครับ เอาเป็นว่าแต่ละคนที่ฟังเรื่องนี้อาจจะสมองไหลกันไปแล้ว ไม่เป็นไร เรากลับมานั่งฟังใหม่ได้ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ เอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไง รู้สึกคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยากแสดงความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะเรื่องราวนี้มันยังหาคำตอบไม่ได้ และดีไม่ดีมันก็อาจจะไม่สามารถหาคำตอบได้เลยก็ว่าได้ แต่ละคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยละกันนะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมเป็น Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่ด้วย รักกันชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ